อันนี้เป็นคลิปที่สอง อันนี้คือ มูลวัว กระสอบละยี่สิบบาท จากชาวบ้านแถวนี้นะครับ อืม อันนี้เอามาผสมกันแล้ว อันนี้เป็นคลิปที่สองของอ่าการ ปลูกกล้วย เอาหัวกลับดิน แล้วก็มีแถมพิเศษอีกนิดนึงก็คือ อันนี้คือเป็นพันธุ์พริก ที่แบบว่า สองถุงแรกนี่เป็นของเจียไตอีกสี่ถุงนั้น จะเป็นของ ต่างประเทศ ดูการงอกของเขาละกันรออีกสักพักคลิปที่สอง อันนี้จะมาดูของการปลูกกล้วยเมื่อผ่านไปยี่สิบ ยี่สิบเอ่อยี่สิบสองวันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ยี่สิบสองวันจะขึ้นแบบนี้ ตามเดิม ก็สูงเกือบ หนึ่งฟุตได้แล้วยี่สิบสองวัน อันนี้คือแปลงที่จะลงผักบุ้งจีน สองประเทศของประเทศไทยกับประเทศจีน